โครงงานเรื่อง เครื่องออกกำลังกายแบบรอก
ปัจจุบันหลายคนอยากเริ่มออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพ แต่ติดปัญหาที่ไม่มีเครื่องออกกำลังกายเป็นของตัวเอง หรือบางครั้งมีกำลังทรัพย์ไม่เพียงพอที่จะสมัครฟิตเนสหรือซื้ออุปกรณ์ราคาแพง
ด้วยปัญหานี้เราจึงคิดโครงงานนี้ขึ้นมา
วัตถุประสงค์ เพื่อออกแบบและสร้างเครื่องออกกำลังกายแบบรอกโดยใช้วัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่น เช่น ลูกรอก เชือก คาราบิเนอร์ และน้ำหนักถ่วง ให้สามารถใช้งานได้จริง มีความแข็งแรง และปลอดภัยต่อผู้ใช้ สอง เพื่อศึกษาการทำงานของระบบแบบรอกและประยุกต์ใช้ในการฝึกกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกาย พร้อมทั้งการปรับแรงต้านด้วยน้ำหนักที่เหมาะสม สาม เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการจัดหาอุปกรณ์ออกกำลังกาย โดยใช้ต้นแบบที่ประหยัด ใช้งานได้หลากหลาย และพัฒนาต่อยอดได้
วัสดุและอุปกรณ์ คาราบิเนอร์ ใช้สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ เช่น เชือก สายรัด และจุดยึด ก้อนหิน กรวด หรือมวลทรายหยาบ เป็นโครงสร้างหลัก ช่วยรับแรงกด ลดการแตกร้าว และทำให้ประหยัดปูนซีเมนต์ ไม่ต้องใช้มากเกินไป ปูนซีเมนต์ เป็นตัวประสานหลัก เมื่อผสมน้ำจะเกิดปฏิกิริยาทางเคมี ทำให้แข็งตัวและยึดเกาะวัสดุอื่นเข้าด้วยกัน
ทราย เป็นมวลรวมละเอียด ช่วยเติมเต็มช่องว่างระหว่างหิน ทำให้เนื้อปูนแน่นและลดการหดตัว ไม่ให้ปูนแตกง่าย
สกรูห่วง คือสกรูที่เป็นห่วงวงกลมใช้สำหรับเป็นจุดยึดหรือเกี่ยววัตถุต่างๆ เช่น เชือก สลิง หรือรอก มักใช้ยึดกับไม้หรือผนัง เพื่อแขวนสิ่งของ กระถางดำ พลาสติกดำ ทำหน้าที่เป็นแม่แบบในการหล่อปูนเพื่อทำตัวถ่วงน้ำหนัก เหล็กกลม เป็นจุดจับยึดของผู้ใช้งานในการออกแรงดึงเชือกผ่านรอก ช่วยถ่ายทอดแรงจากมือผู้ใช้ไปยังเชือกและน้ำหนักถ่วง ออกแบบให้จับถนัดมือ ลดการลื่นไถล เพิ่มความปลอดภัย เหล็กเส้น คือเหล็กกล้าที่ใช้เสริมสำหรับคอนกรีตเพื่อโครงสร้างแข็งแรง เหล็กเส้นช่วยให้คอนกรีตสามารถทนทานต่อแรงดึงได้ดี เนื่องจากคอนกรีตมีความแข็งแรงสูงต่อแรงอัด แต่ค่อนข้างเปราะบางเมื่อต้องรับแรงดึง รอก คือเครื่องกลอย่างง่าย มีประกอบด้วยร่องรอบขอบใช้ร่วมกับเชือกหรือสายเคเบิลเพื่อช่วยผ่อนแรงและเปลี่ยนทิศทางของแรงเวลายกหรือดึงของหนัก เชือกไนลอน เป็นตัวกลางในการถ่ายทอดแรงจากผู้ใช้ไปยังน้ำหนักถ่วง ต้องมีความเหนียวแข็งแรงและทนต่อแรงดึง เพื่อความปลอดภัยใช้สำหรับเป็นจุดจับดึงหรือเชื่อมโยงอุปกรณ์อื่นๆ
วิธีดำเนินโครงงาน 1 เตรียมหินทรายปูนน้ำหินกรวดด้วยอัตรา 2:3:1:2 2 ผสมทุกอย่างในกระบะปูน 3 เทในกระถางดอกไม้ที่เตรียมไว้ แล้วเสียบเหล็กเส้นเข้าไปเพื่อเป็นตัวยึด 4 มัดเชือกไนลอนและเอาคาราบิเนอร์ไปเกี่ยวกับตัวถ่วงน้ำหนัก 5 สอดเชือกไนลอนใส่รอกและนำไปแขวนใส่เพดาน 6 เจาะรูเหล็กกลมและใส่ตะขอห่วงกลมและเอาน็อตแม่มาหมุนใส่และมัดเชือกไนลอนใส่ตะขอห่วงกลม
และนี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานอุปกรณ์ของเรานะครับผมท่านี้ก็จะเป็นรอกเลียนแบบจาก lat pulldown ในยิมนะครับ ก็จะจับกว้างๆนะครับ ดึงลงมาติดอกนะครับท่านี้ก็จะได้กล้ามเนื้อหลังกับไหล่นะครับ ก็ใครอยากหุ่นตัววีก็เล่นท่านี้นะครับ จับกว้างๆแล้วก็ดึงลงมาติดอกนะครับผม ดึงลงมาติดอกประมาณนี้ ปล่อยค่อยๆปล่อยขึ้นไปนะครับ ดึงลงมานะครับ โฟกัส ปล่อยนะครับ ก็โดนได้เรื่องนะครับ ก็เหมือนเล่นในยิมเลย ส่วนท่านี้ก็จะเป็น tricep pulldown นะครับ ก็จะได้กล้ามเนื้อของหลังแขนนะครับผมนี่ส่วนที่ผมชี้นะครับ ดึงให้แขนตึงนะครับ ดึงลงมาให้แขนตึงอย่างนี้นะครับ ดึงลงมาให้แขนตึง
ผลลัพธ์ที่ได้ จากการดำเนินโครงงาน พบว่าเครื่องออกกำลังกายแบบรอกที่สร้างขึ้นมาสามารถใช้งานได้จริงตามที่ออกแบบไว้ โดยเครื่องต้นแบบประกอบด้วยรอก เชือก แท่งจับดึง น้ำหนักถ่วง คาราบิเนอร์ และตัวยึดผนังทำงานร่วมกันอย่างราบรื่น ระบบรอกช่วยให้เชือกเคลื่อนที่ได้อย่างต่อเนื่องและลดแรงเสียดทาน ทำให้ผู้ใช้ออกแรงดึงน้ำหนักได้สะดวกและมีประสิทธิภาพในด้านคุ้มค่า พบว่าเครื่องต้นแบบมีต้นทุนต่ำกว่าการซื้อเครื่องออกกำลังกายเชิงพาณิชย์หลายเท่า แม้ว่าจะมีข้อจำกัดเรื่องการรองรับน้ำหนักสูงสุด แต่โดยรวมแล้วเครื่องสามารถใช้งานได้ตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงงาน คือ เป็นเครื่องออกกำลังกายที่ใช้งานได้จริง ราคาประหยัด ปลอดภัย และสามารถนำไปใช้ในสถานศึกษา ชุมชน หรือเป็นต้นแบบสำหรับการพัฒนาต่อยอดในอนาคต
ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงงาน 1 เพื่อช่วยพัฒนากล้ามเนื้อหลายส่วนของร่างกาย สามารถปรับน้ำหนักได้ตามความเหมาะสม ทำให้ผู้ใช้สะดวกและปลอดภัย 2 ฝึกทักษะการวางแผน การแก้ปัญหา และการใช้เครื่องมือพื้นฐาน 3 ประหยัดค่าใช้จ่ายกว่าการซื้อเครื่องออกกำลังกายแบบสำเร็จรูป